แบ่น้อยมาแล้วพี่น้อง นางเขาแบ่มาแล้ว มาเอาหยัง อ้าว นึกว่ามาหาแม่น้ำบ่แม่นบ่ นึกว่ามาหาแม่น้ำบ่แม่นบ่ เธอคือใส่ชุดงามแท้เดี๋ยวนี้นะเฮ้อ โอ้ย ผมก็ปึกซึกปึกซึกอยู่ อื้อหือ ใช่ ใช่มาหา มันใช่มาฝากแม่น้ำเด้
น่ะ มีสูง
เอ้ย ขึ้นมา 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 เออ บ่เห็นลักลี่อยู่ในผู้ใดนี่นะ มาถามหาพ่อโลดเนาะ
นอนแหละ
มาถามหาพ่อเลยเนาะ โอ้ย ทรงผมปึกซึกปึกซึกอยู่
เดียว
นี่เดียวเนอะ อันนี้อะไรมาฝากแม่นะ หมากเล็บแมว โอ้ย ตก ตกซ้ำ บ่ได้กินซ้ำเลยนี่ เมื่อแล้ว เสื้อใส่แต่มื้อวานนี่บ่ เสื้อนะ ฮะ งามบ่ มักอยู่
เอาใส่นอน
เออ แล้วใส่นอนบ่ ป๊าด ผมนี่ก็ได้ เอาบ่ แม่น้ำสิมัดให้ใหม่ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
โอ้ย โชว์พุงเมื่อกี้นี่ <laughs> แซ่บอยู่เมื่อวานกินหมูกระทะนะ หิว
เฮาอยากหาย
เป็นหยัง
เฮาเผ็ด เดี๋ยวเฮาอยากหายเนี่ย
เฮาเผ็ดเกือบเฮาอยากหายว่าซั่น เราอยู่เถียงบ่เราเนี่ย แล้วเฮาขึ้นมานี่ แล้วบ่ฮู้บ่ว่าพ่อกับแม่ออกมา
เอ้า ฮู้เลย
นั่นแหละบ่ฮู้เลย แม่มีบักฮุ่งสุกอยู่สิให้กินนำอยู่ หิวบ่จัก ท้องแห้วตอดปอดแหละ มื้อเช้ากินข้าวกับหยัง บอกป้าลุงดู
หยังกับหยัง
ปาดคอ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งให้แม่น้ำเบิ่งแหน่ แปรงฟันอยู่
แปรง
ตัวบ่จาก
อ้าว เจ้า ตอนเฮาบ่ฮู้เจ้ามา
ป้าลุง เอ้า
หยังมา
เอาสีหยังเลือกมามึง
บ่เอาสี นี่จะเอาสีดำ
สีดำบ่ อย่าไปอม สกปรก
นะ
อันนะ สีดำบ่ สีดำ สีอื่นนำจะงามเข้ากันกับเสื้อ
เอาสีแดงนะ
ไปเล่นไสเช้านี่ ฮะ เช้านี้ไปเล่นไส
ไปเล่นนำกำพอง
กำพองโรงเรียนแหละ
ไอ้ลอยได้อยากไปอยู่โรงเรียน
อยากไป
อยากไป
เจ้าบ่จื้อต้องอ่อนยาวจักเทื่อ
ต้องไปฝากก่อน
ปีหน้าจั่งไป
เขาเจ้าต้องให้ไป แม่นอยู่บ่ ไปฝากก่อน
ให้ใหญ่กว่านี้ปั่นรถถีบเป็นซะก่อน แข็งๆซะก่อน
แม่นเนาะป้าลุง นี่ปั่นรถถีบไปชนเขาแล้วนี่ เขาเลยสิชนเพิ่น
ไม่ตะคาวันและขามา ไปซื้อในเจ้าตำกันตำกันตำกัน
ตำกันกับไผไป
กับอลี
ตำกันกับอลีนะ
เฮาไก่อลีนะอะไรมันตำกันแต่เฮาล้ม
เดี๋ยวดีโดไปคนละที่แล้ว
สงสัยย่านแม่นอยู่ ดีโดแตกแล้วว่าซั่นซื้อดีโดมาให้พ่อกับแม่กิน เก่งเลยได้นางก็ใส่ได้ย่อย ปั่นหอมบันหน่อยซื้อ
นะ
ปั่นรถถีบไปเอง เอาวีมาให้นางหน่อยดู เฮ็ดเสริมสวยให้คุณเนยก่อนพี่น้องเอ้ย
อีบาบุไปที่อาชีพ
มาชวนไปอีกเลยพี่น้อง
ไม่ได้อยากไป
เดี๋ยวไปบ่ค่อยเห็ดท้ายนะ ไปว่านละคนละหาลัดละหาลาย
เขาจะเอาสีดำนะสีคือเอาสีดำลายสิ
หัวเอาสีอื่นบ้างนะสีดำลายกับบ่งาม ลายสีผสมกันจะงาม
แม่หมักเฮา คำพองเข้าโรงเรียนแล้ว
ใช้คอนะมึงดู
ข้อเด้ได้รับบาดเจ็บเมื่อวานพี่น้องเอ้ย จนซ้ำบากไงแล้วเห็นเอายังไม่พายนะ
เว้ย ก็เป็นจริงว่ะ คนละขาคนละขา อาจจะเลือกให้เลย
เลือกมา งามได้ไหมน้ำมัน
เอ๊ะแต่แม่หนาวกับเมา
<laughs> เห็นแต่มันน้ำกับเฮา ยิ่งน้อย คิดว่าบ่หืนสุก
อุ้ยมันก็เป็นอย่างสี่ว่ะเนี่ย
เป็นอะไร
มันสปีดปะจ๊ะ
มันจ้าข้างนอกเลย โอ้งามเด้อเห็นอยู่บ่
นี่จะพูด เห็นละ ดินก็มา
เขาเห็ด นาง
แต่ว่าเขาสิเอาจกเอาหยัง
มีเงินน่ะเนาะ
นี่เด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งดูเงินน่ะ
โอ้ยมีหยังเจ็บ
<laughs>
ก็เก็บบักกำบักกำบักคนละ เก็บบัก
เสียเมื่อได้ไหมครับ จ้า
พอสิเฮ็ดว่าวปล่อย
นี่เจ๊
หลี
ปองสิเล่นว่าวหน่อย
เอ็มเป็นจ้ะ
<laughs> เนาะ
อยู่จักได้เด้
พี่น้อง <laughs>
ว่าอยู่บ่เป็นก็จักเฮ็ดเลย
เจ้าหมักบ่าวบ่
ตลาดพุ่มพวงมาพี่น้องหลังจากที่มัดผมให้นางเรียบร้อย อ้าวนางสิกินหยังกินบ่น้ำเต้าหู้นี่ สิกินหวาน มีหวานมีหมักเกี้ยงมีหมักส้ม เอาหยัง โหเรานานนั่นน่ะดีเนาะจมหาลาละมาเฉยเป็นไง
เอาแบบดูว่า
แบบใด เอาแบบใดเดี๋ยวเอา
อันนี้ปะ
เอาตัวใด เออน้ำเต้าหู้นะเออน้ำเต้าหู้ เออ ใช้หันหน้ามาก่อน <laughs> อันน้ำเต้าหู้พี่น้อง
ได้ เจ้าเด้
แนวกินใช่กินข้าวยา ข้าวปุ้นกับบ่มีบ่
พูดเบิดยังแต่หวาน
มื้ออื่นเขาจะออกมาจะเอาอัน เอาตอนมันใส่มาสิ
นี่ นี่
ไปไม่เถ่ากินน้ำเด้อ
เออ
เออว่าซะ
เนี่ย ไอ้เจ้าไว้ แม่
ให้ไม่เถ่าสองโต๊ะก็พอแหละอีร้อยกินเบิดน่ะ
เอา แบบนี้
เอาน้ำมันน้ำ เอาพอสิอัน แกน้ำเต้าหู้ให้ลูกสาวกินพี่น้องเมื่อกี้ซื้อรถตลาดพุ่มพวง รถตลาดน้อยเนาะเขาจะมาขายน้ำเต้าหู้
มันจะเหี่ยอ้ากว้าง
ห้องปลาลูกมากินน้ำแน่
จะดูไม่กินเยอะ
จ้ากินเลยมันสิเปื้อนอะไรฮะ โอ
โอ้้
ย
จะตักร้ายครับบอยตักเต็ม
ลิงหน่อย
หายเลย กัน
ตกน้ำนี่ปลาตะโกลอยน้ำ
เอาไปตรงกูเลยนะ
นี่ ต้องทำมาลอยน้ำนี่ขาวนี่อากาตักบัวลายเอาลอยหนึ่ง
แซ่บอยู่
อ้าว
แซ่บอยู่บ่คุณนาย
โทษ ไม่ต้องใช้น้ำหลายเอาทำอะไรอ่ะ เลิก เลิกจึงแห้งอาปากกว้าง
ปลาตังโกแม่
โอ้
ปลาตังโก
คนละครึ่ง ลงน้ำลงน้ำ ลอยน้ำอาเสียเลย นี่
เปลี่ยนกัน
กินน้ำกันสองพ่อลูก
เปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนครับ เออมันลอยน้ำแล้ว
เลยก็มา
ตีนกระดำๆใช่เนาะพี่น้องบ่ดาว โคตรเข้าไป
ดำไหม ไปอย่างมา
เสียงสดเพิ่น
แซ่บไหม
แซ่บบ่ ใช้ยิ้มหวานดู ยิ้ม พอดียิ้มดอกอันนี้ยุ่มซะ
เอาไปเนี่ย
นี่ครับ
ให้แม่เฒ่ากินน้ำ จีเทใช่
ใส่กันที่เลย
เออใส่กันก็ใส่
เราไปทำมากินน้ำเหรอ
จะมากินด้วยกินบ๊อบบ้าได้
เอา
ของพ่อ ของแม่ก็คือกัน
เอาลง
<laughs> ความสุขของน้องเนย
อ่ะพอแล้วมันจะตายเด็กนัก
ปลาสลามสิได้เด็กงามมากก็สิเคยเห็นนี่แหละ
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นเอาขึ้น
ปลาตังโกเนาะพี่น้อง
เนี่ย
อืม
เขานุ่มมันจะตายแต่นะ
อืม
มันอยู่สิ
อือหือกินไปตาแซ่บแท้คุณเนยกับพ่อนี่
โอ้ยครับ
อยากเป็นครับ
<laughs>
คือดื้อแฮะ
ข้าวแบ่แม่มาเผาแบ่ให้ งามอยู่เฮ็ดหน้าตาดีๆก็เป็นผู้สาวงามอยู่
อ้าวบ่
อันนี้นะ
เฮ็ดปึกซึกปึกซึกไรก็คือผีออกมาแต่ป่านี่
ยาสด พอ
<laughs>
เอา เกือบเกือบ
อ้ำ อ้ำอือหือ
อิหยังหน่อย
ความแซ่บ
ก็ห้าวลูก
กุ้งป้าตัวของเฮาเด้อว่าซั่น
อืม เนย มันก็เอาน้ำมวกมา หาเอากินบ่
เอาคิดหนักเลยเด้อบัดนี้เอาย่อยปานย่อยข้างแล้วเอา เสือ
บ่ข้าวข้าวน้ำเขามาไหมเขากินบ่ยัง ฮะ น้ำยังจ้ะ
มันแล้ว
ข้าวน้ำเขามาให้เขากินแล้ว
เอ้
มันจะดอกแต่ว่าหน้าเขาบ้าน
ย นั่งเขามายังแซ่บปานนี้แม่ก็สิกินคือกัน
ก็จะเสริมมันน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งแล้วมันเลยแสบเลย
น้ำขมาบ่นี่เบิ่งเบิ่งน้ำขมาบ่
เอาวง
กินแต่อันนี้แหละกินแต่อันนี้
เออ
เขาคือเป็นลูกผักแต่เนาะ
เร่งทอด
อืม
พงมาไว้
โอ้ยอาบไปเลยเนยเอ้ย
โอ้ยอาบตัวเองอ่ะ
ไอ้เคยหาที่
ชวนจะเต็มปากล้นออกมาเสือนะ
มัน เนาะ
เสือนะบ่เกิน3 มื้อก็เปื้อนนะ มื้ออื่นซักเด้อมื้ออื่นซักเด้อเสือนะเด้อ
ให้แม่สักให้เด้อ แม่ได้สักให้ แม่มาบ่
ขมือคือมือมันจะจับ
โอ้ยตัวเองตัวเอง
จะเบิ่งในคอนั่นน่ะ ป๊าด
อันนี้ฝาทุน
อือ
จะชุกก็ค่อยใส่ มันชูงบ่
แม่น
มันชูงบ่อันนั้นเชือกนะก็จะบาดก็
บ่นะเขาปลูกได้ต่ำๆเดี๋ยวไปสุกแล้ว
ชุกพัดลมบ่ เออ
ถ้านั่งนั่งรถจะไม่อยู่เฮา นะ รถเขาจะ
เออ
ปะเขาพอ
พอแล้วพออิ่มแล้ว
งูเพจิเห็ดได้บ่เนี่ยงูเพจิข้อขาด
เอาเลยให้แม่เฒ่ากิน
พยานในมือ มันนะ
แซ่บอยู่
ขอกินข้าวหนึ่งนะ
ในบ้านเฮาเขาเฮ็ดอันนี้แซ่บๆเลย เฮ็ดคือฝั่งไทย
แหน่เนย
อีหยังบวงหัก
เบิกนอน
โอ้กูยบวงอะไรก็ได้
กูเหยียดมาเนาะ เนาะทำบางๆ
แม่นจ้ะ
ของไทยมันสิหน้าหนา
อืม
มันบอกว่าจะแทนมันนัวมา จำช่องขั้นนี่
มันอยากบ้าน แถมเป็นนัวน่ะแข็งเนาะ
ดื้อ ดื้อเออ
หนักอันนี้เนาะ
กินเบิดเด้
จางๆนะตัวหนัก
เนาะโอ้มันสิตกแล้วนะ ลมเนาะพี่น้องลมแฮง
สวัสดีพี่น้องกินเบิ่งแบบมัน อันนี้จะเป็นอะไรมันจาง
จางๆเนาะหวานนิดนึง
มันเป่า
โอ้ยไปเฮ็ด
อย่าเฮ็ด
มันจะเป่าแล้ว
ปุ๊บไปปล่อยอยู่นอกไป กินให้มันแล้วก่อนจังเล่น
กินซะก่อน
ปึ้ง
เขาถามอยู่บ่พอแม่มันถามอยู่
ไงถามอยู่
แม่เบิ่งห้าง
ตอนนั้นแหละ
เกิดอุบัติเหตุ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บัวนั่นได้ข้อมันสิขาดเขาบอกว่าบ่
อย่าไปใกล้เชือกบ่ไอ้บ่ายไม่ใกล้บ่าวเด้อเออ
อืม
เขาว่าได้
โอเคพี่น้องลาเลยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะแหละแม่
จ้า
จ้ากินเอาคำสุดท้าย เอาอ้ำให้ป้าลุงเบิ่งดู
กินแซ่บเลย
จะกินทั้งเสร็จแบบนี้ <laughs> ลิงน้อยไปแล้ว